สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hello สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้เป็นวันสุดท้ายวันสุดสัปดาห์นะคะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์อาทิตย์เด็กๆก็จะได้พักผ่อนแล้ว หรือมีบางคนอยากเรียนก็ไปทำงานที่เหลือทบทวน แล้วก็อ่านหนังสือนะคะ ยังอยู่ในหน่วยอาชีพในฝันเหมือนเดิม แต่วันนี้ดูซิเราเรียนเรื่องอะไร ซึ่ง4วันที่ผ่านมานั้น ที่เราเรียนผ่านมา4วันวันแรกเลยวันจันทร์เราเรียนในเรื่อง ชื่ออาชีพต่างๆใช่ไหมคะ พอวันที่อังคารวันที่2วันอังคารเราเรียนเรื่องสถานที่ของอาชีพต่างๆพอมาวันพุธ เครื่องแต่งกายของแต่ละอาชีพว่าการแต่งกายที่เป็นสัญลักษณ์เลย ว่าเป็นอย่างไร และเมื่อวานวันพฤหัสบดีเราก็เรียนรู้ในเรื่องเครื่องมือของอาชีพนั้นๆใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้มาเรียนรู้ในเรื่องอะไรเอ่ย อาชีพของพ่อแม่เด็กๆใช่ไหมคะ พ่อแม่ของเด็กๆทำงานอะไรมีอาชีพอะไรบ้างคะ ซึ่งอาชีพของแต่ละคนเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ พ่อแม่ของเด็กๆทุกคนไม่ว่าจะ เป็นแม่บ้านการเป็นแม่บ้านก็ถือว่าเป็น ที่น่าภูมิใจมากก็คือดูแลลูกๆทำความสะอาดดูแลเรื่องอาหารเรื่องการกินเรื่องเสื้อผ้าอะไรต่างๆใช่ไหมคะ ส่วนพ่อแม่ใครที่เป็นคุณครู คุณครูก็ไปทำงานที่โรงเรียนใช่ไหมคะ teacher พ่อแม่บางคนเป็น teacher พ่อแม่บางคนก็ เป็นแม่ค้าขายของที่ตลาดมีร้านค้ามีกิจการของตนเองใช่ไหมคะบางคนเป็น คุณลุงส่งไปรษณีย์ เป็นบุรุษไปรษณีย์หรือพ่อของบางคนก็เป็น soldier ทหารนั่นเอง แล้วก็มีอะไรอีกคะ ตำรวจนี่ไง ตำรวจคุณพ่อของบางคนก็เป็นตำรวจ แล้วก็มี แอนอะไรคะ พนักงานธนาคารทำงานธนาคาร เอ๊ะคุณแม่ใครนะทำงานธนาคารในห้องเราก็มีเหมือนกันนะคุณแม่ทำงานธนาคารก็มีหลายท่านด้วยกันนะคะ อันนี้ซึ่งเด็กๆจะไม่ค่อยรู้จักอาชีพนี้ เรียกว่าอาชีพตัวแทนขายประกัน ตัวแทนขายประกันนะคะ ซึ่งมีพ่อแม่ของในเด็กในห้องเราเหมือนกัน อันนี้ที่อยู่โรงพยาบาล hospital คุณหมอคุณพยาบาลใช่ไหมคะอยู่โรงพยาบาล วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างอาชีพ ของคุณพ่อคุณแม่ในห้องเราเอาอาชีพนี้แล้วกันนะคะ อาชีพตัวแทนขายประกัน ครูพรขออนุญาต ยกตัวอย่างนะคะคุณพ่อของคุณแม่ของน้องดิวและคุณพ่อคุณแม่ของน้องอิงใช่ไหมคะขายประกัน ซึ่งเด็กๆจะไม่ค่อยรู้จักอาชีพนี้ อาชีพขายประกันนี้มีหลายอย่างด้วยกันประกัน มีประกันภัยประกันชีวิตประกันรถยนต์นะคะ แล้วอาชีพทุกอาชีพ เราจะต้องมีความใส่ใจต่ออาชีพของเราแล้วก็จะต้องมีความรักในหน้าที่ของเราใช่ไหมคะเหมือนคุณพ่อน้องอิงคุณแม่น้องอิงคุณพ่อคุณแม่น้องดิวก็ทำอาชีพนี้ด้วยความรักด้วยความใส่ใจในอาชีพของตนเองนะคะ แล้วก็ อาชีพนี้นะคะ จะเป็นอาชีพที่ออกไปพบปะผู้คนใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราไม่มีความรักต่อผู้อื่นเลยเราก็จะไม่สามารถเป็นตัวแทนได้ทุกอาชีพเหมือนกันถ้าเราไม่มีความรักเลยเราก็ จะอยู่ร่วมคนอื่นไม่ได้ดังนั้นที่ครูยกตัวอย่างอาชีพนี้ก็เพราะว่าอยากให้เด็กๆเป็นยังไงคะ อยากให้เด็กๆดูคุณพ่อคุณแม่เราเป็นตัวอย่างในการอยู่ในสังคมในการไปพบปะผู้คนใช่ไหมคะทุกอาชีพเลย จะต้องเป็นยังไงคะจะต้องมีความรักมีความใส่ใจในอาชีพตนเองทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ก็เหมือนเด็กๆเด็กๆมีหน้าที่เรียนหนังสือตอนนี้เด็กๆเป็นนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือเด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนซึ่งคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจไม่มีเวลาให้กับเด็กใช่ไหมคะต้องรอจนกว่าจะเลิกงาน ระหว่างที่เด็กๆอยู่บ้านรอคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็ต้องไม่ดื้อนะคะสงสารคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องออกไปทำงานนะคะทำงานเอาเงินเพื่อที่มาให้เด็กๆนั่นเองนะคะ ก็สอดคล้องกับคุณค่าพระวรสารของเราก็คือความรัก ความรัก คุณพ่อคุณแม่มอบความรักให้กับเด็ก เด็กๆก็ต้องมอบความรักตอบแทนแล้วก็ต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ด้วย ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า คุณครูจะให้เขียนงานอะไรเอ่ยให้ลอกโจทย์ลงในสมุดนะคะลงในสมุดเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ มาดูวันนี้จะให้เด็กๆแจกลูกคำ ทีนี้เด็กๆมาดูใบงานกันนะคะ ในวันนี้จะให้เด็กๆแจกลูกคำ จงแจกลูกคำ เด็กๆก็ลอกลงในสมุดเล่มสีเขียวของเด็กๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการเขียนวันที่เขียนโจทย์เขียนอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ดูซิการแจกลูกคำทำยังไง แจกลูกคำโดยเราเริ่มตั้งแต่ ตัวพยัญชนะต้น ตามด้วยสระแล้วก็ สุดท้ายเลยคือตัวสะกด เวลาเราเขียนให้เขียนเราพูดออกเสียงตัวไหนเราก็เขียนตัวนั้นเข้าใจไหมคะ มาดูข้อหนึ่งเด็กๆอ่านตามนะคะ ก อะนอกัน ก อะนอกันเราออกเสียงครั้งแรกเลยคือเสียง ก เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะก แป๊บหนึ่งคุณครูหากระดาษแป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆก็เขียนกอไปนะคะกอ ตามด้วยกอแล้วก็เราออกเสียงครั้งที่ ลำดับที่สองคืออะใช่ไหมคะอะก็คือสระอะนั่นเองสระอะมีสองหัว กออะแล้วก็ นอ จะเห็นได้ว่าเราออกเสียงตัวไหนเราก็เขียนตัวนั้นนะคะ กออะนอกัน ข้อที่สอง จอเอะดอเจ็ด จอเอะดอเจ็ด เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ ออกเสียงครั้งแรกคือเสียง จอเด็กๆก็เขียนลงไปจอ ตามด้วย เอะ สระเอะมี เอกับอะ สระเอะจำนะคะสระเอะมีเอกับอะ แต่สระเอะตัวนี้มีตัวสะกดคือตัวดอซึ่งเราเคยทำมาแล้วตัวสระเอะมีตัวสะกดดังนั้นเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าสระอะหายไปไม้ไต่คูมาแทนใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ3มออัวยอมวย มออัวยอมวยออกเสียงครั้งแรกเลยคือ มอ ตามด้วยอัวสระอัวมี ไม้หันอากาศกับวอ ไม้หันอากาศจะต้องอยู่บนขีดเพราะขีดนี้เราแทนที่ตัวพยัญชนะนะคะ ตามด้วย ตัวสะกดคือตัวยอ มาดูสระอัวด้านหน้า ไม้หันอากาศไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าสระอัวตัวนี้มีตัวสะกดดังนั้นไม้หันอากาศหายไปเหลือแค่ตัว วอนะคะ ข้อ4ก โอบกบ ก เด็กๆพยายามเขียนให้เป็นแถวให้ตรงกันนะคะคุณครูเขียนไม่ตรงเด็กๆก็ไม่ต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีไปนะคะให้เด็กๆทำให้สวยงามก โอสระโอมี โอกับ อะ ตามด้วยตัวสะกดคือบอ แต่ข้างหน้ามาดูคำข้างหน้าเด็กๆมองเห็นสระโอไหม จะไม่มีสระโอเพราะสระโอถ้ามีตัวสะกดปุ๊บ สระโอหายไปเราเรียกว่าสระโอลดรูปเหลือแค่ตัวพยัญชนะต้นกับตัวสะกดดังนั้นถ้าเด็กๆเจอคำแบบนี้เจอคำหมายถึงว่าเจอตัวพยัญชนะสองตัวติดกันคือพยัญชนะต้นกับตัวสะกดให้เด็กๆทายได้เลยว่าคำนั้นต้องอ่านออกเสียงสระโอนะคะไม่อ่านว่ากบอกบนะคะ ต่อไปข้อ5ขอเอียงอเขียง ขอ เอีย สระเอียมีเอมีอีเขียนตามลำดับนะคะเออียอ ตามด้วยตัวสะกดคือตัว งอ ขอเอียงอเขียงนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ยต่อไปข้อ6ปอแอดอ8ปอแอดอ8สระแอนี้ เราจะเขียนไว้ข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วตามเขียนไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วยพยัญชนะต้น แต่เวลาเราอ่านเราไม่อ่านสระแอก่อนเราต้องอ่านพยัญชนะต้นก่อนคือปอใช่ไหมคะ ปอ ตามด้วย แอ ตามด้วยตัวสะกดคือตัวดอ ปอแอดอ8นะคะ เวลาเรามาแจกลูกคำ สระแอมาอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะเพราะเราออกเสียงเป็นครั้งที่2ออกเสียงครั้งแรกคือพยัญชนะต้นแต่เวลาเราผสมคำออกมาเห็นไหมคะสระแอมาอยู่ด้านหน้านะคะ ข้อสุดท้ายจออามอจาม ออกเสียงครั้งแรกเลยคือจอ อา ตามด้วยตัว มอ จออามอจาม เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วให้เด็กๆอ่านทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อเขียนชั้นอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากเก่งให้เด็กๆไปสะกดไปอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูใบงานกันนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะในใบงานในใบกิจกรรมที่ครูให้เด็กๆก็สามารถไปอ่านทบทวนได้อีกเหมือนกันนะคะอ่านหลายๆรอบ เด็กๆจะได้เก่งจะได้ฉลาดในหนังสือภาษาอังกฤษหนังสือภาษาไทยก็อ่านเรื่อยๆบ่อยๆนะคะ วันนี้ครูพรขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย